สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวสวัสดีครับผมตอนอ่าบ่ายสองพี่น้องตอนนี้บาลังกำลังมาเอาน้ำแข็งพี่น้องเพราะว่ารถใหญ่เสียพี่น้องก็ได้ใส่กระบะพี่น้องมารับเอาน้ำแข็งกับลูกพี่พี่น้องตอนนี้แม่นบ่ว่าเอว
ใช่ครับผม
เพราะว่าเมื่อวานนี่รถอ่ารถใหญ่อ่าเกิดอุบัติเหตุเนาะบ่เอวก็อยู่ในรถบาลังก็อยู่ในรถเนาะเมื่อวานนี่เนาะเออและเฒ่าแก่เพิ่นกำลังไปโรงพยาบาลอยู่พี่น้องตั้งแต่เมื่อวานนี่พุ่นแหละตอนนี้บาลังก็มาเฮ็ดงานคือเก่าทุกคนตอนนี้เป็นตอน
แม่นครับแม่นครับ
บ่าย
บ่ายวันอาทิตย์ทุกคนเลยวันที่เท่าไหร่วะวันที่แปดเนาะบ่เนาะ
ที่เก้าที่เก้า
วันที่เก้าเออวันที่
เก้า
แปดวันนี่
เก้าทุกคนนี่อันนี้คือถนนหนทางอยู่ในประเทศไทยครับทุกคนอ่าตอนเมื่อวานนี่ตอนนั้นรถรถใหญ่ตัวบาลังส่งน้ำแข็งน่ะซนน่ะเลยสนามบินน้ำมาหน่อยหนึ่งพี่น้องเลยมาหน่อยหนึ่งบาลังก็บ่อยู่ก็นอนอยู่ในรถหลังรถนั่นแหละกำลังนอนอยู่บ่ก็โล่มโคมความบ่นี่อันลังโคกลังน้ำปิวมาใส่เฮ้ยตัวว่าเป็นหยังลุกขึ้นมาว่าฉันเห็นนั่น
บ่อีอ่ะ
รถชนแล้ว
บ่อีนะรู้สึกตอนแบบว่า ตอนเพิ่นแซกรถนะรู้สึกแวบหนึ่ง
หูซึกบ่
รู้สึกตอนนอนนอนบ่ได้หลับอีนอนบ่ได้หลับรู้สึกว่าแซก
อื ม เออหูซึกคือกันเจ้าก็ได้
อืม
บัดพออันนั้นมาออกมาแล้วอันกันยังว่ามึนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าหัวไปกระแทกกับมันทางข้างรถนะแม่นบ่ล่ะ
แม่น ก็แฮงเติบหั้นแหล้ว
เออแห้งเติกเพราะว่าบ่ลังกัดหัวกระแทกคือกันพี่น้องลังโคกลังหยังนี่แตกเบิดสะสายเบิดอันแบบว่าอยู่ประเทศไทยนี่แบบว่าจังไดล่ะอยู่ในประเทศไทยเวลารถชนหรือว่าอีหยังนี่เพิ่นโทรกู้ภัยนี่แป๊บเดียวนะไปอยู่เนาะ
อืม
โทรหากู้ภัยน่ะฮอดบ่อนสามนาทีสามสิบนาทีบ่ฮอดนี่นี่นี่บอนนี่นี่พี่น้องนี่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 บอนนี่แหละนี่บอนรถแกบอนวลังซนเมื่อวานนี่เป็นหน้าหมู่บ้านทุกคนเป็นหน้าหมู่บ้านอันนี้ตอนนี้อยู่ในสนามบินน้ำเลยทุกคนกำลังสิฮอดสนามบินน้ำอยู่ในนนทบุรีเออ
เลยมานิดนึงเนาะหลังเนาะเลยสนามบินน้ำไปหน่อยเดียวเนาะ
เลยมาหน่อยเดียวพออยู่เอ้ย
ประมาณ ประมาณจักเมตรร้อยเมตร
เออไกลเติบแล้วนี่เลย
ร้อยไปร้อยสองร้อยเมตรนี่แหละประมาณนี้แหละ
แมน
เนาะ
อันนี้เป็นสนามบินน้ำทุกคนและบ่าวอิ๋วเมื่อวานนี่เพิ่นก็ไปน้ำมันลูกพี่หรือว่าไปน้ำเฒ่าแก่บ่ลังได้ไปอัน
ไปก็ไป
ไปอ่าไปโรงพยาบาลนะไปแล้วที่นี่บ่าวอิ๋วก็เห็นนั่นโรงพยาบาลประเทศไทยเนาะครั้งแรกเลยเลยเนาะเห็นน่ะ
โอ้ใหญ่หรูหราขนาด
ใหญ่เลยเลยเนาะป๊าดอันนี้เป็นไฟแดงสนามบินน้ำครับทุกคนตอนนี้ก็น้ำแข็งกัดโอ้โหเต็มอยู่ท้ายรถพี่น้องหน้ารถก็เสิร์ดอยู่เบิดอยู่เพราะว่ามันมันหนักหนักหลังอยู่ในหลังรถนี่กับน้ำแข็งก็ประมาณ
เชิด
สามสี่ ตันพูดทุกคนถนนหนทางอยู่ในประเทศไทยครับทุกคนเห็นไหม
เห็น
บรรยากาศมันสิแตกต่างกับเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศอื่นๆหรือว่าเพื่อนบ้านนะประเทศประเทศเพื่อนบ้านแตกต่างกันหลายพี่น้องกับประเทศไทยนี่
บ่ดังลงไปได้คนติดตามมาคนนึง
นี่ นี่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 ทุกคนเห็นบ่ อืม
เงียบ
อันนี้ต้นเพียงนี่บ่อยู่นี่ฮะ
เออ
ต้นดูบ่นี่ฮะ
จากจากใส
นี่เด้นี่
ต้นดูต้นคูนก็จะปลูกไว้เพื่อเป็นเป็นโรมเป็นเงาอย่างนี้นะอืม
ข้างๆ เอ อ เนาะ คักกะลีเป็นต้นดูกับต้นคูนเนาะทุกคนเนาะเพิ่นปลูก
อืม
เห็นบ่พี่น้องสวยงามถนนประเทศไทยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมันอันนั้นเนาะฝุ่น พี เอ็ม หลายฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเนาะเพิ่นว่า
อืม
ไปใส่ก็ให้ใส่แมสใส่แมสไว้ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าแต่อยู่ประเทศไทยนี่เพิ่นนั่นเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้านี่เพิ่นบ่ได้นิ่งนอนใจได้พี่น้องเพิ่นสิแบบว่าขึ้นเอาเครื่องบินไปหดน้ำอยู่กับเทิงฟ้าบุญทุกคน
แม่นติเฮ้ย
เออเป็นข่าวมาเด้
อืม
บ่ได้ยินบ่ข่าวอยู่ในอันโทรศัพท์หรือว่าในอันสื่อต่างๆจังซี่นะสิเป็นข่าวออกมาได้บ่อยู่เอ้ย
อืม
แล้วก็เบาต้นก็เว้าให้ฟังอยู่เบาต้นก็ได้เนี่ยครับผมมันตอนนี้บ่ลังกะส่งอยู่ในท้ายรถกระบะเด้อทุกคนเด้อตอนนี้ก็อยู่ในท้ายรถกระบะทุกคนก็โอ้เอาน้ำแข็งได้หลายเติบเลยตอนนี้คืออยู่ตอนอยู่หลังท้ายรถกระบะพี่น้องปกติซอยนี้ก็สิเข้าเอารถใหญ่เข้ามาตลอดแต่ตอนนี้รถใหญ่เพแล้วทุกคนป้าทุกคนมันจุเพราะว่าความหนักพี่น้องความหนักของรถอยู่ในหลังรถนี่ก็ประมาณ สามสี่ ตันห้าตันพุ่นพี่น้องน้ำแข็งมันหนักอีหลีทุกคนนี่ฉะนั้นเบาลางยืนนี่ก็ยังบ่พ้นเพราะว่ามันยังสูงอยู่ขึ้นอีกพี่น้องน้ำแข็งยังสูงอยู่นั่นกะมาแถวเก่าแถวเดิมพี่น้องที่ว่าเคยเบาลางเคยมาส่งเลยทุกคนนี่แถวต้นอะลังเนี่ยก็สิไปส่งร้านลุงนั่นพี่น้องร้านลุงที่ว่าเบาลางเคยลงกระสอบหนึ่งนั่นแหละนี่ทุกคนบรรยากาศพี่น้องตอนบ่ายสองแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้ชีวิตการทำงานของแรงงานลาวอยู่เฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยทุกคนตอนนี้ทุกคนเปาอิ้วเพิ่นก็อยู่หน้ารถพี่น้องบ่ลังอยู่ท้ายรถทุกคนเตรียมเอาน้ำแข็งลงทุกคนสิลงลานลุงนี่พี่น้องเนี่ยเพิ่นสิเอาปนลูกนึงพี่น้องร้านนี่เอาลูกนึงนะลุงน้ำแข็งครับพี่น้องบ่ล่างกะลงร้านลุงเพิ่นแล้วพี่น้องกะไปส่งร้านข้าวแกงต่อพี่น้องร้านข้าวแกงที่ว่าบ่ลังเคยส่งนั่นแหละทุกคนตอนนี้บ่ลังกะส่งอยู่ในประสานิเวศสามนะครับทุกคนอยู่ในประสานิเวศสามนนทบุรีครับ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านฮะ จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ก็ไม่ได้เล็กนะ ดูดิทุกคนไม่ได้เล็กนะ เพราะว่าถนนเป็นหมู่บ้านที่สวยงามและใหญ่ แต่ในในบางคนเขาก็เรียกว่าหมู่บ้านเล็กๆ เนี่ยทุกคนดูดิ ป้ารถอีหยังนี่ทุกคนเนี่ยรถซื้อของเก่าวะนี่ คักกะลีทุกคน เออประเทศแบบนี้ สิมีต้นไม้ทุกหน้าบ้านเลยทุกคน เออเพิ่นปลูกต้นไม้ นี่เพิ่นปลูกต้นไม้แล้วก็สิมีป้ายซอยบอกคักแน่เออบ่ได้แบบว่าไปไสก็บ่หลงนะพี่น้องนะบอกว่าซอยใดซอยใดซอยใดจังซี่ครับไปฮอดเบิดไปฮอดจอดถึงเบิดบ่ได้หลงจักดี้พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นน้ำแข็งทุกคนนี่อยู่หลังรถแล้วก็บ่าวหลั่งยืนอยู่ บ่ได้นั่งดอกเพราะว่า ท้ายมันเต็มแต่น้ำแข็งทุกคนบ่ได้นั่งดอกมีแต่ยืนเอานี่แหละทุกคนยืนเอาจนว่าส่งฮอดบ่ายสามแล้วจึงกินข้าวพี่น้อง ส่งฮอดบ่ายสามแล้วจึงได้กินข้าวทุกคน บ่าวหลั่งก็สิลงร้านนี้ต่อพี่น้องร้านข้าวแกงนี่พี่น้องร้านนี้ ร้านข้าวแกงร้านนี้ เพิ่นสิเอาเท่าไหร่เด้มื้อนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้บ่าวหลั่งก็นั่งอยู่ในท้ายรถทุกคนนี่ นั่งอยู่ในท้ายรถอันนี้ก็สิเป็นน้ำแข็งแล้วก็โว้สูงอยู่พี่น้องผ้าปกอยู่เป็นน้ำแข็งเบิดแหละทุกคนใส่กระบะคันน้อยๆไปทุกคนเพราะว่ารถใหญ่เพแหละทุกคน อันนี้บรรยากาศอยู่ในหมู่บ้านทุกคนเลย บ่าวหลั่งก็นั่งอยู่ในท้ายรถนี่แหละ บ่อยู่ลานั่งทางหน้าบ่าวหลั่งก็ไปฮอดร้านนั้นร้านนี้บ่าวหลั่งก็แบกลงแบกลงแบกลงเพราะว่าคันน้อยนี่สิแล้วไวกว่าคันใหญ่เลยคนเพราะว่าไปส่งไวคันน้อยนี่ขี่รถไปว่าได้ก็จุดจัดจุดจัดไปเลย เนี่ยทุกคน ออกมาถนนใหญ่แล้วทุกคนมาเนี่ย ถนนอยู่ในประเทศไทยฮะทุกคน นี่ต้นโพนี่แหละที่ว่าบ่าวหลั่งถ่ายนกให้เบิ่งหลายนกหลาย เนี่ย อันนี้สิเป็นเครื่องสูบน้ำบ่ทุกคนบ่อยู่นี่บ่ พี่น้องพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวหลั่งก็ได้พักกินข้าวแล้วพี่น้องตอนนี้รถก็จอดอยู่บ่อนร้านอาหารที่ว่าบ่าวหลั่งส่งน้ำแข็งนี่พี่น้องตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามสิบสองนาทีพี่น้องเฒ่าแก่เพิ่นเลี้ยงข้าวทุกคน อันนี้ก็สิเป็นรถที่ว่าบ่าวหลั่งส่งน้ำแข็งก็สิมีรถจักรที่ว่าบ่ยีขับพี่น้อง บ่อนจอดกินข้าวพี่น้องบ่าวหลั่งในแต่ละมื้อเฒ่าแก่เพิ่นเลี้ยงตลอดพี่น้องเพิ่นเลี้ยงคู่มื้อทุกคนอันนี้เป็นร้านที่ว่าบ่าวหลั่งขังกับข้าวไว้ทุกคน นี่นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ มานี่สบายดีบ่วิว ตอนนี้เฮ็ดหยังเนี่ย
นั่งกินข้าว
เฒ่าแก่เลี้ยงบ่เนี่ยเฒ่าแก่เลี้ยงนะ
สั่งข้าว แม่นเลี้ยงเลี้ยงซุมื้อ
อ๋อ